ก็คือสีครีมโอวัลตินค่ะ หรือว่าสีครีมเนื้อนะคะ สีครีมเนื้อนะคะ ตัวที่ดาถืออยู่นะคะ มีไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ เหลือ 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 สี่ไซส์นะคะ ราคารุ่นนี้ค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ วันนี้ในไลฟ์เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้จะเป็นลูกไม้คอตตอนเกรดดีค่ะ ถักทอด้วยความปานีตนะคะ ทำให้ตัวเนื้อผ้าเนี่ยมีความแน่นนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มค่ะ ใส่สบาย ซับด้านในใช้เนื้อผ้าคอตตอนเกรดดีนะคะ ใช้เนื้อผ้าคอตตอนเกรดดีค่ะ รุ่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รหัส ไอ สอง รหัส ไอ สอง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รหัส ไอ สอง ค่ะ สีครีมโอวัลตินหรือสีครีมเนื้อคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือสีครีมไข่ไก่ค่ะ ตัวนี้จะมีความแบบว่าอมเหลืองนิดนึงนะคะ จะเป็นสีครีมอมเหลืองใส่ง่ายเหมือนกัน ทั้งสองสีนี้ใส่ง่ายทั้งสองสีเลยค่ะนะคะ สวยทั้งสองสี รุ่นนี้มีแค่สองสีเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้มีแค่สองสีค่ะ ความยาวของตัวเสื้อเป็นความยาวมาตรฐานของทางร้านค่ะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ไซส์ สามสิบแปด เริ่มต้นที่ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วจะอยู่ระดับสะโพกพอดีนะคะ เทียบกับตัวดาเนาะ จะอยู่ที่ระดับสะโพกพอดีค่ะ ความยาวของไซส์ สี่สิบหก ค่ะ ยาวสุดนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ รุ่นนี้รหัส ไอ สอง ค่ะ หน้าผ้า สามสิบแปด รอบอก สามสิบแปด นิ้ว หน้าผ้า สี่สิบ รอบอก สี่สิบ นิ้ว แล้วก็ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้ ไอ สอง ค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สวยทั้งสองสีเลยจริงๆค่ะ